สี่คู่น่าเชียร์สำหรับค่ำวันนี้ไม่ต้องคัดผมจัดไม่เช่นเคยผมโอ้โหเมื่อวานนี้ครับต้องกราบขออภัยจริงครับกับหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับของมันโดนกันได้ไม่ว่ากันนะครับอ่าไม่มีอะไรจะพูดครับไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับของเมื่อวานโดนกันได้ตัวแถมเนี่ยก็มาแค่หนึ่งตัวครับผมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้จัดงานแก้ให้แบบงามครับก่อนที่ไปจัดงานแก้เนี่ยบอกเลยว่าในบ้านของเราเนี่ยก็ยังหวานฉ่ำอีกเช่นเคยครับตัวเน้นตัวเต็งตัว วี พี ชุดการันตีเนี่ยมาครบจบทีเดียวจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นพี่กูรูต่างๆให้คำแนะนำให้แนวทางมาให้ทุกวันเนี่ย win win กันทั่วหน้าครับใครที่อยู่ในบ้านใครที่ตามก็แสดงความยินดีเนาะใครที่อยากมีแนวทางแบบนี้ครับอยากมีมันนี่ใช้แบบนี้ครับใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีได้ครับเปิดใจเข้ามาสักนิดไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับไม่ต้องเสียเวลาครับเดี๋ยวนี้จัดงานแก้ให้สี่ตัวเน้นๆไปชมได้เลยตัวเน้นคู่ที่หนึ่งไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเจ้าบ้านอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเตะในเวลาตีสองตรงครับจากข้อมูลและภาพรวมต่างที่ผมดูมานะผมอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรงในลีกและในเวทียุโรปครับผมเกมรุกเนี่ยเล่นได้อย่างมั่นใจครับมีความหลากหลายในจังหวะเข้าทำครับผมและการเล่นในบ้านเนี่ยเป็นจุดแข็งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เปรียบอย่างชัดเจนครับด้านคริสตัลพาเลซเนี่ยก็มองว่าผลงานเนี่ยแผ่วลงไปในช่วงหลังครับผมโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเสียประตูเยอะในเกมเยือนสองนัดล่าสุดเนี่ยความมั่นใจเนี่ยก็ดูลดลงไปค่อนข้างเยอะครับโมเมนตัมที่เปิดมากระแสภายในกระแสต่างประเทศที่ผมเจาะลึกลงไปเนี่ยให้มองทางที่อาร์เซนอลได้เลยครับเชื่อว่าวันนี้เปิดบ้านเก็บสามคะแนนและยิงเกินเป้าแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์อาร์เซนอลครับตัวเน้นคู่ที่สองไปที่ลาลิก้าสเปนครับระหว่างเจ้าบ้านแอตเลติกบิลบาโอเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลาสพัลมาสเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ จากที่ผมดูดูมานะครับผมแอตเลติกบิลบาเนี่ยสะดุดพ่ายให้เรอัลมาดริดมาครับในเกมล่าสุดจึงต้องแบบว่าเน้นกับเกมนี้เป็นพิเศษครับเพื่อเก็บชัยชนะเพิ่มโอกาสคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกครับผมแม้ว่าลาสพัลมาเนี่ยกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดและวางแผนมาเล่นแบบรัดกุมก็ตามครับโมเมนตัมที่เปิดมากระแสที่ผมเจาะลึกลงไปเนี่ยผมมองว่าวันนี้ให้มองทางที่เจ้าบ้านแอตเลติกบิลบาเลยครับชื่อว่าวันนี้ได้เปรียบในทุกๆมุมครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเชียร์แรงจูงใจเนี่ยผมมองว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนได้แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์แอตเลติกบิลบาครับตัวเน้นคู่ที่สามไปที่กันโซเซเรียอาอิตาลีระหว่างเจ้าบ้านปาม่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับเตะในเวลาห้าทุ่มครึ่ง จากข้อมูลที่ผมดูมานะครับผมยูเวนตุสเนี่ยก็ลงเล่นด้วยความมั่นใจทีเดียวเลยครับหลังจากเปลี่ยนโค้ชมาเป็นอีกอร์ทูดอร์และทำให้ได้ดีต่อเนื่องครับผมขณะที่ปาม่าเนี่ยก็มองว่าอาจจะเล่นได้เหนียวแน่นแต่เกมรุกเนี่ยไม่ได้เฉียบคมขนาดนั้นครับเกมรับเนี่ยพร้อมเสียประตูอยู่ตลอดครับมองว่าวันนี้ทีมเยือนเนี่ยเหนือกว่าในทุกๆมุมเลยครับโมเมนตัมที่เปิดมากระแสภายในกระแสต่างประเทศที่ผมเจาะลึกดูเนี่ยก็มองว่าให้มองทางที่ทีมเยือนยูเวนตุสได้เลยครับเชื่อว่าวันนี้ มาเยือนวันนี้น่าจะเก็บสามแต้มกลับออกไปได้แน่นอนผมมองว่าไม่แพ้แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์ยูเวนตุสครับ ตัวเน้นคู่ที่สี่ไปที่โคปาอิตาเลียคัพครับระหว่างเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง เอซีมิลานครับเตะในเวลาตีสองตรงจากข้อมูลที่ผมดูมาครับผมอินเตอร์มิลานเนี่ยหวังเรียกความมั่นใจกลับมาครับหลังพ่ายในเกมล่าสุดขณะที่ฝั่ง เอซีมิลานเนี่ยก็มองว่าโอกาสสุดท้ายที่จะแก้ตัวในซีซั่นนี้และอาจจะเป็นตั๋วสู่ฟุตบอลยุโรปของพวกเขาด้วยครับดังนั้นผมว่าทั้งคู่เนี่ยใส่เต็มที่แน่นอนครับโมเมนตัมกระแสภายในกระแสต่างประเทศที่ผมเจาะลึกดูเนี่ยก็มองว่าให้มองมาทางที่อินเตอร์มิลานครับวันนี้มองว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยครับเชื่อว่าวันนี้อาจจะเฉือนชนะได้แน่นอนไม่แพ้แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์อินเตอร์มิลานครับ ก็จบลงไปนะครับกับสี่ตัวน่าเชียร์สำหรับข้อมูลนี้ไม่ต้องคัดผมจัดไม่เช่นเคยผมอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้อยากมีอิ่มจุกๆฟินๆมากกว่านี้อยากมี money ใช้มากกว่านี้ครับใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีได้ครับตัวที่คัดจัดให้วันนี้ก็เตรียมอิ่มหนำสำราญได้เลยครับบอกเลยว่ามั่นใจจัดๆชอบก็จัดขัดก็สวนมากๆครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับเดี๋ยวนี้จัดให้ในบ้านแบบงามครับวันนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ